สวัสดีครับตอนนี้เรา
เรากำลัง
กำลังอยู่ใน
นะฮะ
บรรยากาศ
ขณะนี้บรรยากาศไม่
แห่งท้องทุ่ง
เราจะไปประเทศอินเดีย
ประมาณเวลามาสัก5 โมงเย็น
มาเที่ยว5 โมงแรง
อันนี้โชเฟอร์ของวันเราวันนี้ก็คือโชเฟอร์กุ้งนะ โชเฟอร์กุ้งเปลี่ยนจากรถกระบะมาเป็น รถอีแต๊กรถ3 ล้อ 4 ล้อ สำหรับอากาศ ในช่วงนี้ก็เย็นพอสมควร อากาศกำลังดี กับน้ำที่กำลังมาไหลมาล้นริมตลิ่งบนคลองเนาะ ระวังตกนะเด็กๆอันนี้โชเฟอร์ของเราก็ มุ่งหน้าไปที่ฝาย กั้นน้ำ เห็นว่าน้ำล้นมากเราจะพากันไปสำรวจดูว่าน้ำในวันนี้ จะเยอะไหม ในบริเวณรอบๆข้างทั้งซ้ายและขวา ทางขวาก็เป็นคลอง ซ้ายก็เป็นนาข้าว ก็โอ้นี่มีเรือด้วยนะเนี่ย มีเรือหางยาวด้วย
มาพาย มาพายอยู่ในนาว
โอ้น้ำก็เริ่มที่จะท่วมข้าวแล้วเนาะ
จะปักเอาเรือมาพายนี่น่ะ
น้ำที่กำลังจะท่วมข้าวแล้ว อันนี้ก็ อากาศบรรยากาศกำลังดี น้ำกำลัง จะท่วมต้นข้าวแล้วข้าวกำลังออกรวง เป็นช่วงๆ ครับ บรรยากาศในช่วงเย็นก็ จะอากาศดีพอสมควรอากาศดีมาก ก็ถือว่า บรรยากาศในช่วงเย็นในวันนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตก มองไปที่ท้องทุ่งข้าวเขียวขจีมีรวงข้าวขึ้นเป็นหย่อมๆอันนี้ก็บ่งบอกถึงความสวยงามของเขาเราก็ได้จะมุ่งไปต่อ บรรยากาศ กำลังดีกำลังสวยงามมาก นี่ก็ด้านขวาก็ โอ้ เป็นตาหมานอยู่เนาะ <laughs> บรรยากาศเต็ม ด้วยในช่วงเย็นก็ถือว่า อากาศแบบนี้ก็จะหาดูยากหน่อยในบ้านนอกของเรา เพราะปกติแล้วในช่วงเดือนตุลานี่เป็นช่วงหนาวน้ำก็จะ เริ่มที่จะลดแต่ว่าในที่แห่งนี้น้ำเริ่มปริมาณมากเนื่องจากเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมามีพายุ เกิดขึ้น ก็เลยทำให้น้ำไหลจากที่สูงมาสู่ที่ต่ำนะสถานที่แห่งนี้ก็จะเห็นว่า บรรยากาศ ของในตอนในย่ำค่ำหรือว่า ในช่วงเย็น ก็อากาศกำลังดีโอ้ อันนี้ก็ได้มาเจอ แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะ เจอก่อนจะกลับ วันนี้ต้องมาถ่ายตอนกลางคืนด้วยวะเนี่ยฮะ เป็นไหนหมานบ่
ขอเป็น
วะ
ขอเนี่ยหนึ่งเราไปตก
อ่ะ
ป่าไง
อ่ะต่อไป โอ้เขา ทำแค่นี้เองนะตอนนี้นะไป โอ้เรื่อยๆทางอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ถือว่าเป็นวิถี แห่งรถไถนา เดี๋ยว ยก นี้ เราก็จะมุ่งเดินทางกันไปต่อ ในริมคลองนี้ก็ถือว่า มีการปลูกต้นยูคาทั้งสอง ข้างทางด้วยกัน ก็ให้ความร่มรื่นพอสมควร แต่ เดินทางของเราก็จะมีอุปสรรคหน่อย สำหรับวันนี้ก็คือ ถนนเป็น เนี่ย เป็นทาง โคลนหน่อยแต่เป็นโคลนที่แห้งแล้ว นี่เป็น รอบนอก ที่นาข้าวถูกน้ำท่วมในวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ เราพาทุกท่านมาชม น้ำ คลองกับน้ำกำลังจะท่วมท้องทุ่งนาไหล มาในปริมาณที่ เยอะพอสมควร นี่ เราเห็นความธรรมชาติโอ้อะไรลอยมานนตัวดำดำๆอะ เดินดีๆนะ เดินดีๆโอ้ทางนู้นก็น้ำท่วมแล้วนี่ก็เป็นคลองหยุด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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บนี้ เราเข้าสู่ถนน
ห่วยนะโอ้
ฝาย น้ำล้นหรือว่าฝายกั้นน้ำบ้านโนนแดงของเรา จะเห็นว่า ข้างหนทางของเราก็มีต้นไม้ร่มไม้
ไปยังฮะ
มากพอสมควร
ยักไปยัง ต้มยังหรอ ต้นจำปา
โอ้ เห็นบริเวณรอบ
อุ้ยอุ้ย
เราเห็นบริเวณรอบนี้ก็เป็นถัง
โอ้ โห เห็นได้ใกล้ๆเลยมาปวด ลึกแม่
ไอ้ทำน้ำประปา
เนี่ยถ้าเด็กเข้าเบ้า
เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์
แม่เดียว
เอาไป ได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับอาตมา
เอาไปเลย ได้เด็
ว้าวโอ้ยง่ายกว่าเก่าได้
ต่อไป เป้าหมายของเราคือฝายน้ำล้นบ้านโนนแดงตอนนี้น้ำกำลังไหลมากพอสมควร
แล้วมันกินไม่ได้หรอกว่าใครบอกมึงเอาไฟ น้ำมันจะแห้งมันแรง น้ำมอเตอร์ไซค์ของมึง
นี่ก็ บริบทของ
ไอ้พวกเปียก
ธรรมชาติที่สร้างขึ้นก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ต้นไม้ร่มไม้
ต้นไม้เยอะแยะเลยครับ
ฝายน้ำร้นโอ้มากเลยปกติฝายน้ำร้นนี้ก็จะเป็นน้ำที่จะไหลผ่านได้สบายแต่ว่า ฝายน้ำร้นนี้ถือว่าอันตรายมาก อันตรายพอสมควร อันนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้ว
ว้าว โอ้ my
ถึงเป้าหมายนี่ก็เป็นศาลา
มะม่วงแกบอกม่วง
ที่ เอาไว้ทำเป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกันของชุมชนเวลาทำบุญหรือทำกิจกรรมอันนี้เรามาสู่เป้าหมาย ของฝายน้ำล้นแล้วต่อไปเราจะพาไปชมฝายน้ำล้นกันนะครับ ครับตอนนี้ เรากำลังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านโนนแดงหรือฝายน้ำล้น ขนาดเล็กถือว่าเป็นระบบชลประทานขนาดเล็กที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปี 2531 ก็ถือว่า
มะม่วงหิมพานต์หมดแล้ว
ฝายน้ำล้นหรืออ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ถือว่าช่วยชะลอ ช่วยลด
กระโดดมึงว้า
น้ำลดความแรงของน้ำได้
เดี๋ยวอาตมา
ไม่ให้น้ำไหลแรงไปสู่ท้องทุ่งก็จะเป็นการชะลอน้ำ
ว้าว
เด็กๆเด็กๆเด็กๆไปทางนู้นเด็กๆไปทางนู้นมันอันตรายนะเด็กนะ อันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศในช่วงค่ำในช่วงเย็น เราก็จะเห็นว่า น้ำมีปริมาณมากมีความอันตรายพอสมควร น้ำไหลแรงพอสมควรฉะนั้นแล้ว เด็กๆหรือว่าใครที่มาโดยคนเดียวก็ อาจจะมีอันตรายได้ควรจะอยู่ในการแนะนำเด็กๆถอยขึ้นไปเด็กๆเด็กๆถอยขึ้นไปเด็กๆถอยขึ้นไปเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวลื่นเด็กๆถอยขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ความ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็ความที่เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติจัดสรรขึ้นสร้างขึ้น บางครั้งก็ ทั้งเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดโทษเช่นเดียวกันถ้า เราไม่ ระมัดระวังที่ดี ฉะนั้นแล้วบรรยากาศในช่วงเย็นนี้ในช่วงค่ำนี้เราพามาดู ฝายน้ำล้นหรือว่าอ่างเก็บน้ำของบ้านโนนแดง ปกติถนนเส้นนี้สามารถรถจะสัญจรเดินผ่านได้แต่สำหรับใน ช่วงนี้ น้ำจะแรงมากจนล้น เขื่อน ที่กั้นระดับสูงประมาณเมตรหนึ่งบนข้างระหว่างทาง จนน้ำล้นแรงพอสมควร ก็ ไม่ควรจะสัญจรได้รถอะไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะสัญจรได้อาจเกิดความอันตรายได้เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้ว บรรยากาศที่เราจะได้หยิบยกมาให้เห็นบรรยากาศที่เราจะมาให้ชมก็ถือว่า เรา หา มุมธรรมชาติหาบรรยากาศธรรมชาติของฝ่ายนี้เอามาฝากเก็บมาฝากทุกท่านในช่วงค่ำในช่วงเย็นในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่า ธรรมชาติที่ น่ากลัว บนในความที่ เย็นที่ เกิดขึ้นเช่นนี้ก็หาชมได้ยากปีหนึ่งมีอาจจะมีครั้งสองครั้งบางปีก็อาจน้ำไม่อาจได้มากขนาดนี้แต่สำหรับปีนี้น้ำมากพอสมควร นี้เองเราจึงได้เก็บมาฝาก สำหรับฝายน้ำล้น ในวันนี้นะครับก็ขอ นำเสนอเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปนำ ดู ในส่วนอื่นต่อไป
บ๊ายบาย